มูลนิธิราชประชานุเคราะห์นะครับ ในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้มีการเชิญสิ่งของพระราชทาน ไปมอบให้แก่นักเรียนโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 ที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ที่หอประชุมราชพฤกษ์โรงเรียนนะครับ ราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้มีการเชิญสิ่งของพระราชทาน ประกอบด้วยนะครับ อุปกรณ์ทางการศึกษา กระเป๋า ผ้าห่ม และก็เครื่องอุปโภคบริโภค ไปมอบให้กับนักเรียนในราชประชานุเคราะห์ 51 เพื่อเป็นขวัญกำลังใจนะครับ โดยมีนายเกรียงศักดิ์ สมจิต ปลัดจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทาน เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว การได้รับสิ่งของพระราชทาน ยังความซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ซึ่งโรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์ เดิมนะครับมีชื่อว่าโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์นางรอง จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2512 ณ หมู่ที่ 3 ตำบลนางรอง อำเภอนางรอง จังหวัดบุรีรัมย์ บนพื้นที่ 417 ไร่ จัดการศึกษาแบบอยู่ประจำและก็ไปกลับ ตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 และการระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ให้กับเด็กด้อยโอกาส 10 ประเภท มีเขตพื้นที่บริการ 3 จังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ประกอบด้วยจังหวัดบุรีรัมย์ นครราชสีมา และก็จังหวัดชัยภูมิ จัดการศึกษาในหลักสูตรสามัญ ควบคู่กับการฝึกทักษะอาชีพ และการทักษะการดำรงชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียน ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ และก็เป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติในอนาคต ได้รับการพิจารณาคัดเลือกนะครับ เป็นสถานศึกษานำร่องโครงการอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวังพัฒนาสู่การเรียนรู้ในสถานศึกษา ซึ่งปัจจุบันครับ โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 51 จังหวัดบุรีรัมย์ มีนักเรียนในการดูแลจำนวน 845 คน มีราชการครู พนักงานราชการ และก็ครูจ้างรวม 99 คน ซึ่งในห้วงที่ผ่านมาครับ นักเรียน ครู และก็โรงเรียนก็มีผลงาน และก็นวัตกรรมที่โดดเด่น จนได้รับรางวัลในระดับจังหวัด ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และก็ระดับประเทศหลากหลายรางวัลครับ